วันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก ดอกไม้ชนิดหนึ่งที่คนมักมอบให้กัน คือดอกกุหลาบ สำหรับหนุ่มๆสาวๆที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกมอบดอกกุหลาบให้กับหวานใจตนเอง อาจกำลังคิดไม่ตกว่าจะเลือกสีอะไรดี ให้กับเธอและเขาผู้นั้นนะคะ เนื่องจากว่ากุหลาบมีสีแตกต่างกัน และก็มีความหมายที่แตกต่างกันด้วยค่ะ วันนี้เราจะนำความหมายของกุหลาบสีต่างๆ มาเป็นความรู้ให้กับทุกท่านที่กำลังตกอยู่ในความรัก จะได้เลือกกุหลาบที่สะท้อนความในใจของตนเองได้อย่างเหมาะสมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีแรกกันเลยนะคะ ดอกกุหลาบสีแดง ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบสีแดงอ่อนหรือสีแดงสดนะคะ บ่งบอกถึงการตกหลุมรัก หรือแอบปลื้มใครสักคน เป็นสื่อแทนใจเพื่อจะบอกให้รู้ว่ามีคนกำลังแอบปลื้มอยู่นะ ส่วนดอกกุหลาบสีแดงเข้ม ถ้ามีใครได้รับกุหลาบสีแดง รู้ไว้เลยว่า เขาคนนั้นมีความรักที่สุดแสนจะลึกซึ้ง มั่นคง และแน่นเป็นปึกแผ่นเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าความรักนั้นไม่มีวันจืดจางจากหัวใจ ดังนั้นนะคะหากได้รับกุหลาบสีแดงสด เตรียมยิ้มแก้มปริกันได้เลย เพราะนั่นมันสื่อความหมายว่าผู้ให้รักคุณเข้าแล้ว และไม่ใช่รักเล่นๆรักขำๆด้วยนะคะ หากแต่เป็นรักแท้อันจริงจังเลยทีเดียวค่ะ กุหลาบสีที่สองนะคะ คือกุหลาบสีขาว ความรักอันบริสุทธิ์เห็นอกเห็นใจกันค่ะ ดอกกุหลาบสีขาวเป็นสีแห่งความรักที่สะอาดบริสุทธิ์ น่าทนุถนอม โดยไม่คิดเลยว่าความรักที่มอบให้ไปนั้น จะได้ความรักตอบกลับมาหรือเปล่า ตั้งแต่อดีตผู้คนมักใช้กุหลาบสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ และการแต่งงาน นั่นเพราะกุหลาบสีขาวแฝงนัยยะหลายอย่างเอาไว้ค่ะ ทั้งความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ความยินดี การให้เกียรติ ความนับถือซึ่งกันและกัน รวมถึงการมีสัญลักษณ์หนึ่งที่ช่วยเตือนใจว่าคู่บ่าวสาวจะมีเพียงรักเดียวไปจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิตค่ะ กุหลาบสีที่สาม กุหลาบสีชมพู ความรักที่สุภาพอ่อนหวาน แทนคำขอบคุณ กุหลาบสีชมพูนะคะ เป็นความโรแมนติกที่แสดงถึงความรักที่หวานซึ้งที่ผู้ให้มีต่อผู้รับ แต่อย่าเพิ่งดีใจ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นความรักที่ลึกซึ้ง แค่เป็นเพียงรักที่ฉาบฉวย ต้องการเปลี่ยนแปลง เพื่อแสวงหาสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเท่านั้นเอง กุหลาบสีชมพูถูกยกให้เป็นภาพตัวแทนของความงดงาม น่ารักและอ่อนหวาน ความหมายของกุหลาบสีชมพูจึงเปรียบได้กับความรักที่อ่อนหวานนุ่มนวล ราวกับบทกวีที่บรรจงเรียงร้อยถ้อยคำอย่างสละสลวย ทว่าสีชมพูนั้นนะคะมีหลากหลายทั้งอ่อนและแก่ ซึ่งก็มีความหมายที่ลึกซึ้งแตกต่างกันไปค่ะ กุหลาบสีชมพูเข้มถือเป็นตัวแทนของคำขอบคุณ ถ้าสาวๆจะซื้อดอกกุหลาบสีชมพูเข้มสักช่อ ไว้ตอบแทนน้ำใจไมตรี และความรักที่คนรู้ใจของคุณมอบให้เสมอมา ก็โรแมนติกไม่หยอกเลยค่ะ กุหลาบสีชมพูอ่อน เป็นตัวแทนของความสุภาพ ชื่นชม และเข้าอกเข้าใจ กุหลาบสีชมพูอ่อนจึงมักนำมามอบให้ เพื่อแสดงถึงการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหนุ่มคนไหนนะคะ แอบย่องเอาดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนมาไว้ให้คุณในวันวาเลนไทน์แล้วก็ อาจแปลความหมายได้ว่าเขาชื่นชมและชื่นชอบในตัวคุณค่ะ ดอกกุหลาบสีเหลืองเป็นตัวแทนแห่งมิตรภาพ และยังสื่อถึงความห่วงใยของผู้ให้ หลายคนเชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่ใช้สำหรับเยี่ยมคนป่วย แต่จริงๆแล้วก็สามารถให้กับเพื่อนๆ เนื่องในโอกาสพิเศษได้เช่นกันค่ะ ชาวยุโรปในอดีตนะคะมีความเชื่อว่า สีเหลืองเป็นสีที่บ่งบอกถึงความสว่าง ความรุ่งโรจน์ เช่นเช่นดวงอาทิตย์ที่มีพลัง และพร้อมแบ่งปันความอบอุ่นแก่ทุกชีวิตบนโลก กุหลาบสีเหลืองจึงถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของพลังรัก บริสุทธิ์ที่พร้อมจะให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หรือหากเปรียบเทียบกับความรักหนุ่มสาวก็คือ ความรักที่มาจากก้นบึ้งหัวใจ ไม่มีเรื่องเซ็กเข้ามาเอี่ยวแน่นอนค่ะ ดอกกุหลาบสีส้ม ความปรารถนาอันน่าหลงไหล ดอกกุหลาบสีส้มสื่อให้เห็นถึงความสดใส ความเป็นตัวของตัวเองของผู้รับ เมื่ออยู่ใกล้แล้วทำให้รู้สึกอบอุ่น และยังบ่งบอกความในใจถึงความรักและสิ่งที่ผ่านมาด้วย ฉะนั้นความหมายโดยรวมที่แปลได้นั่นก็คือ ความรักที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ ซึ่งมีทั้งความหลงไหล ความเสน่หา จึงเป็นของขวัญที่พูดแทนได้ว่า คุณน่าหลงไหลจังเลย ต่อไปกุหลาบสีม่วงนะคะ รักที่เปี่ยมเสน่ห์ รักแรกพบ ดอกกุหลาบสีม่วง ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอำนาจ และความสง่างาม แม้จะหาได้ยากสักหน่อยในบ้านเรา แต่รับรองว่าคนที่ได้รับนะคะต้องปลื้มแน่ค่ะ เพราะความหมายของมันคือ การบอกกับผู้รับได้อย่างชัดเจนว่า คุณคือคนที่เปี่ยมเสน่ห์เหลือเกิน เรียกได้ว่าเจอครั้งแรกก็บังเกิดรักแรกพบเข้าให้แล้วค่ะ ดอกกุหลาบสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน มีความหมายถึงความเศร้าในเรื่องของความรัก ความรักที่ไม่สามารถเป็นไปได้ การถูกปฏิเสธอย่างหนักแน่น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมั่นคงในความรัก และยังคงเฝ้ารอตลอดไป กุหลาบสีนี้เป็นกุหลาบที่มีราคาแพงมากนะคะ เนื่องจากไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมของนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันจึงไม่ค่อยนิยม แต่ความหมายของมันก็กินใจสุดๆเลยค่ะ ดอกกุหลาบสีสุดท้ายนะคะ ดอกกุหลาบสีดำ หลายคนคงคิดว่ากุหลาบสีดำนี้มีความหมายที่น่าเศร้า เสียใจ ไม่เป็นมงคลใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วกุหลาบสีดำมีความดีอยู่นะคะ ความหมายของกุหลาบสีดำหมายถึง ความรักอันชั่วนิรันดร์ค่ะ ความรักที่ยังคงอยู่ตลอดไป และไม่มีใครมาทดแทนได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทีนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า แต่ละสีของดอกกุหลาบมีความหมายอย่างไรกันบ้างค่ะ บางดอกก็แอบคาดไม่ถึงเลยใช่ไหมคะ ถ้ารู้ความหมายของมันกันแล้ว ก็ลองนำไปมอบให้กับคนพิเศษของคุณกันดูนะคะ พวกเขาจะต้องประทับใจมากแน่ๆค่ะ แต่ดอกกุหลาบเป็นเพียงสื่อแทนความหมายเท่านั้นนะคะ ความรักที่แท้จริงขึ้นอยู่กับคนสองคนค่ะ จากนี้นะคะขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์และมีความรักให้กันตลอดไป สวัสดีค่ะ